เนี่ยค่ะพี่น้อง ปางก็ได้หั่นหมูจะเอาเข้าเครื่องปั่นเนาะค่ะเนาะ ปั่นจะเฮ็ดไส้ปอเปี๊ยะมื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นจะห่อปอเปี๊ยะเนาะค่ะเนาะ ปางก็จะกดให้เพิ่นหมุน ปางอันปั่นไปน้อยๆ นึงแล้วค่ะ ปางก็เลยคิดได้ว่าจะมาปั่นให้เครื่อง เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ปางก็ได้ปั่นหมูเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ปางก็จะปั่นละเอียดหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปางเวลาห่อปางอยากให้มันแบบสมูทนิ่มๆ ไปเลยจังซี่ ประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวปางจะเอาออกมาผัด ใส่พวกกะหล่ำแครอทประมาณนี้เนาะ เตรียมใส่ปอเปี๊ยะกันค่ะพี่น้องจ๋า ฝนตกข้างนอกค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวปางจะให้ดูฝนตกเนาะค่ะเนาะ เดินออกไปนำกันเนาะค่ะเนาะ กำลังปั่นหมู ปางเห็นฝนตกมาพอดี ปางก็จะพาเพื่อนๆ ออกมาเบิ่งบรรยากาศฝนตกนอกบ้านจัก 3-4 นาทีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศเป็นจังไดคะ ฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตก ฝนตก โอ้ย พอแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาจอบเบิ่งฝนตกหน่อยเดียว แล้วก็เข้าไปผัดไส้ปอเปี๊ยะกันเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นโอกาสดีค่ะ น้องณลินกับพ่อไปซื้อเค้กวันเกิด แล้วก็ไปหาซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่กับพี่สาวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าวันเกิดจัดพร้อมกันกับพี่สาวคนโต เข้ามาในบ้านกันเนาะค่ะเนาะ วันเกิดแม่บ้านวันที่ 11 วันเกิดลูกสาวคนโตวันที่ 14 เนาะค่ะเนาะ ก็เลยถือโอกาสจัดขึ้นพร้อมๆ กันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ปะ ปางก็จะพาผัดไส้ปอเปี๊ยะกันเลยเนาะค่ะเนาะ บ้านข้างในก็จะรกรุงรังหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ยังทันได้เก็บกวาดเนาะค่ะเนาะ ปางก็ได้หั่นนี่ไว้แล้วค่ะ หั่นกะหล่ำกับแครอทไว้แล้ว ปางก็จะเอาไปผัด แล้วก็ปางก็ได้แช่วุ้นเส้นไว้แล้วค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ปางก็ได้แช่ไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ ปางก็จะเอาออกไปผัดรวมกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาห่อปอเปี๊ยะกัน วันเกิดปีนี้ แม่ย่ากับพี่สะใภ้ โอ้ย พี่สะใภ้ว่าซั่น กับป้าถามว่าจะให้เฮ็ดหยังงานวันเกิด ปางว่าปางบ่อยากให้คนใดเฮ็ดงานวันเกิดให้เลยปีนี้ ปางอยากเฮ็ดอาหาร เฮ็ดกับข้าวให้ตัวเอง แล้วก็ให้คนที่มางานวันเกิดของปางได้กิน แล้วก็มีความสุขประมาณนี้ค่ะ ปางอยากเฮ็ดคล้ายๆ แบบคนไทยเนาะ วันเกิดอยู่นี่เขาเฮ็ดบ่คือกันค่ะ อันเจ้าของวันเกิดนั่ง นั่งกินรอกินอย่างเดียวค่ะ ปางก็เลยคิดว่าปางอยากเฮ็ดเองปีนี้ ปางอยากเฮ็ดกับข้าวอาหารไทยให้เพื่อนๆได้กินกันเองค่ะ ให้ลูกสาวให้พ่อกะครอบครัวคือเก่าละค่ะ จัดงานวันเกิดกะครอบครัวคือเก่าละค่ะ โอ๊ย ไปกันได้แล้วค่ะ ผัดผัดผัด เว้าหลายย้ายห่างแล้วเนาะค่ะ ข้างนอกกะฝนตกค่ะ น้องณลินบ่อยู่บ้าน ไปกับพ่อเนาะค่ะเนาะ ออกไปหาซื้อเค้กให้แม่ แล้วก็ซื้อของขวัญ นางว่าบ่ต้องไปดอกแม่ หนูจะไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์แม่พรุ่งนี้ เอาไว้แต่เห็นมื้ออื่นเด้อ นางว่า ปะ ไปผัดกันเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ปอเปี๊ยะ ปางก็ได้ผัดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็มีวุ้นเส้น มีหมู มีแครอท แล้วก็มีกะหล่ำเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่ซอสตามชอบเนาะค่ะเนาะ ใส่หยังก็ใส่ไปโลดค่ะ ตามใจฉัน มักกินแบบใดใส่ไปโลดค่ะ แซ่บไผแซ่บมันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวปางก็จะให้มันเย็นแล้วก็จะห่อเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เนาะ ให้รอให้มันเย็นแล้วก็จะห่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่ได้สอนค่ะ เอามาโชว์ซื่อๆค่ะ ไปละ ไปห่อละ ให้มันเย็นก่อนจั่งจะห่อค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง มันตุปุปิปิ ปิตุปุ Good job นี่ good job ช่วยกันหั่นมะเขือ เฮ็ดแกงเขียวหวานไก่ค่ะพี่น้อง มา มา เตรียมอาหาร ห่อนี่กันเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ห่อแผ่นก๋วยเตี๋ยวสดเนาะค่ะเนาะ จักแม่นบ่แม่นดอกค่ะ ปางก็เอิ้นไปตามนั้นค่ะ ปางก็มาห่อ เตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ เอาจุ่มน้ำร้อนก่อน แล้วก็เอาออกมาเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ใส่กุ้งเข้าไป ใส่กุ้งเข้าไปสามชิ้นเนาะค่ะเนาะ ปางก็ใส่ผักกาด ใส่หมากแตง ใส่หมากแครอท ใส่หัวแครอท แล้วก็ใส่เส้นขนมจีน ใส่เส้นขนมจีนจักหน่อยนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง บ่ได้ยาก บ่ได้ยากหยังเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เตรียมแม่ย่า แม่ย่าแล้วก็เพื่อนๆ แม่ย่าแล้วก็พี่สาวเนาะค่ะเนาะ นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ผัดไก่กับพริกแกงกับหัวกะทิให้เข้ากันหอมดีจะค่อยเติมหางกะทิลงไปเติมน้ำลงไปเนาะค่ะเนาะพี่เนาะเนี่ยปางก็จะค่อยๆเติม ค่อยๆเติมหัวกะทินี่ค่ะ หัวกะทินี่ลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ผัดให้มันข้นไปเรื่อยๆแล้วค่อยเติมหางกะทิทีหลังเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปางก็จะขอผัดขอเตรียมแกงเขียวหวานให้มันแล้ว มาเบิ่งตอนมันสุกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้งานวันเกิดเตรียมมา แกงเขียวหวานให้ฝรั่งกินค่ะ อาหารไทยๆทั้งนั้นเลยค่ะมื้อนี้ ปางก็จะขอผัดไก่ใส่หัวกะทินี่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะจนกว่ามันจะข้นดีแล้วปางก็จะเติมหางกะทิเติมผักเติมมะเขือเติมนั่นเติมนี่ลงไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นะคะเป็นจังไดนะคะ หอมๆค่ะพี่น้องค่ะ เหลืองงามเลยทีเดียว โอ้ยหอม เดี๋ยวขอผัดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องแกงเขียวหวานเป็นยังไงคะน่าทานเลยทีเดียวแม่นบ่คะ สวยงามเลยค่ะ ไปกินก่อนค่ะ เสียงดังเจ้าเลย
What those calories should do to you. Give it a few days, give it a week or whatever.
It's almost the same with like working out or like exercising. You don't really, the next day or two, the scale doesn't really reflect it.
Look at that.
No, no.
But like 3 days later is when you finally kind of see it.
According to Weight Watchers, exercise.
How old, mommy?
It's okay. It was the best thing. Yeah. Exhausted everything you eat in life.
I
Well, that's been vetoed. It's been vetoed. In April?
Huh?
Okay, right.
Mark their grandfather today and told me.